นายภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยหลังหารือผู้ประกอบการกลุ่มเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ตอบรับให้การร่วมมือปรับลดราคาสินค้าเพิ่มเติมเฉลี่ยร้อยละ 30-60 จากที่จัดโปรโมชั่นลดราคาไว้อยู่แล้วโดยเฉพาะรายใหญ่ทั้ง Index และ SB Furniture โดยคาดว่าจะสามารถปรับลดราคาเพิ่มเติมได้ก่อนสิ้นปีนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ส่วนกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ามีการเสนอในที่ประชุมว่าจะให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยการตรึงราคาสินค้าไว้เท่านั้นเนื่องจากว่าต้นทุนวัตถุดิบบางรายการเพิ่มสูงขึ้นและผู้ประกอบการเครื่องใช้ไฟฟ้าบางรายก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโรงงาน แต่กระทรวงพาณิชย์มองว่าการตรึงราคาเพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอเพราะว่าประชาชนประสบความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมบ้านพังเสียหายมีความจำเป็นต้องหาซื้อเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หมดจึงต้องการให้ปรับลดราคาเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนดังนั้นได้สั่งให้ผู้ประกอบการภายใต้สมาคมต่างๆกลับไปหารือแนวทางการปรับลดราคาและนำมาเสนอกรมการค้าภายในภายในสัปดาห์หน้าต่อไป
เมื่อการปรับปรุงบ้านช่องเรือนชาน สำเร็จเรียบร้อย สิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกโซฟาโต๊ะเก้าอี้ที่นอน เครื่องปรับอากาศ เครื่องไฟฟ้าเช่น ตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆเนี่ย ก็คิดว่า คงจะต้องมีอีกเป็นจำนวนมากที่จะต้อง เป็นสินค้าที่จำเป็นสำหรับประชาชนที่ประสบภัย
การเรียกกลุ่มเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามาขอความร่วมมือปรับลดราคาเป็นมาตรการช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องในการฟื้นฟูบ้านเรือนหลังน้ำลดซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เรียกกลุ่มวัสดุก่อสร้างและสินค้าทำความสะอาดมาขอความร่วมมือปรับลดราคาลงมาแล้วเพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่มสินค้าที่จำเป็นต่อการใช้ของประชาชนในระยะนี้และเพื่อเป็นการช่วยเหลือภาระค่าครองชีพของประชาชน นอกจากนี้ทางกระทรวงก็ยังได้มีการเตรียมจัดมหกรรมสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีเพื่อนำสินค้าราคาต่ำกว่าท้องตลาดร้อยละ 10 ถึง 30 มาจำหน่ายให้กับประชาชนและเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ประสบภัยจากน้ำท่วมได้มีพื้นที่และช่องทางในการจำหน่ายสินค้าด้วย